เนาะ
ผมสนุกนะ
ทั้งวันเลยใช่ไหมตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเย็นเลยก็มีหลายฐานใช่ไหมครับที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรมเนาะ
คุณครูครับผมขอเวลาก่อนได้ไหมครับผมยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
โอเคนะครับกิจกรรมเมื่อวานก็เป็นวันสันติภาพเนาะซึ่งเราก็ได้ความรู้ มากมายนั่นแหละมีวิทยากรจากข้างนอกมาให้ความรู้นะครับถ้าใครเข้าร่วมเนาะ ก็เสร็จงานก็เกือบ 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นเนาะอยู่กันยาวๆแต่งชุดลูกเสือนะครับ เดี๋ยวคาบนี้ไม่ใช่ลูกเสือแล้วนะครับเป็นสุขศึกษาถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเนาะสุขศึกษานะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบาย นะครับมานำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ใครจะดูหนังสือตามก็ได้หรือใครจะดูตามสไลด์ที่ครูขึ้นโชว์ก็ได้นะครับ หน่วยนี้ นะครับ ใครเจอแล้วหน้าที่เท่าไหร่แจ้งเพื่อนได้นะ
อยู่จ้ามีอยู่หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ครับอันนี้เหมือนเป็นการเล่นเกมเลยใครจะเปิดเจอก่อนแจ้งเพื่อนด้วยว่าหน้าไหนนะครับ
ครูครับลูก ครูก็จะทายเข้าครูก็จะให้ดูคลิปที่เราดูยังไม่จบใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะคลิปวิดีโอ เดี๋ยวเราเรียนก่อนนะครับหน่วยนี้
หน้า94ครับ
โอ้เพื่อนแจ้งแล้วหน้า 94 นะครับ
ผมเปิดตั้งนานแล้วครับ
การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับเราจะทำยังไงให้สุขภาพเราดีนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยสร้างเสริมเลยว่าสุขภาพเป็นยังไงไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยรู้จักวิธีการดูแลว่าเป็นยังไงนะครับ โครงสร้างก็จะแบ่งออกเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ หรือ การมีสุขภาพที่ดีก็คือลักษณะการมีสุขภาพที่ดีเป็นยังไงการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีเราต้องทำยังไงนะครับ อาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมีอยู่กี่หมู่เนาะ เราก็จะได้รู้กันการหลีกเลี่ยงของใช้และก็ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพเรา ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หัวข้อแรกเลย การมีสุขภาพที่ดีก็จะหมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายเรานะครับและก็จิตใจเราเนี่ย ดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรค และความพิการมีปัญญานะครับสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมหรือว่าอยู่กับเพื่อนได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นะครับถ้าเรามีสุขภาพที่ดีจะทำกิจกรรมจะ ปฏิบัติ กิจกรรมอะไรก็เป็นไงครับมีความสุขจิตใจก็จะสดชื่นแจ่มใสถ้าเกิดเรามีโรคหรือว่าเราไม่สบายนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมก็จะลำบากเนาะเราก็จะไม่มีอารมณ์เข้าร่วมกิจกรรมนั้นต่อไป ดูรูปภาพนี้บ้างนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ อันที่1เลย การที่มีสุขภาพที่ดีก็คือร่างกายต้องแข็งแรง ก็คือมีร่างกายที่แข็งแรง มีการเจริญเติบโตตามวัย เราต้องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเรานะครับ อย่างน้อยเดือนหนึ่งหรือว่า2เดือนก็ได้ ก็ลองตรวจเช็คดูน้ำหนักก็ใช้ปากกาดินสอจดไว้ก็ได้นะครับ ก็ลองชั่งดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ น้ำหนักป.1 อาจจะ 20 กิโล พอขึ้นมาป.2 อาจจะเป็น 21.1 ส่วนสูงตอนอยู่ป.1 อาจจะ 125 เซนติเมตร พอขึ้นมาป.2 อาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ก็ดูนะครับ และก็มีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยง่าย นะครับ ไม่เหนื่อยง่ายเวลาทำกิจกรรม แสดงว่าเราร่างกายแข็งแรงแล้ว คนไหนที่ให้วิ่งออกกำลังกายนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราเปิดเทอมได้เนี่ย ให้วิ่งอยู่กลางสนามนะครับ อาจจะโดนแสงแดดนิดนึงเนี่ย ไม่ถึง5นาที คนไหนที่แบบ วิ่งไปแล้วหอบ วิ่งไปแล้วหน้ามืด ตาลาย จะอ้วกหรือจะเป็นลมเนี่ย ก็แสดงว่าร่างกายของเราเริ่มมีปัญหาแล้ว เราต้องตรวจเช็คดูว่ามันเกิดจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับ หรือเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ระบบไหลเวียนโลหิต ไม่ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ลองสำรวจตัวเองดู ต่อไป นี่ อันนี้ก็จะมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับ เวลาจะทำกิจกรรมจะรับประทานอาหารหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็จิตใจร่าเริงแจ่มใสเนี่ย เราก็จะ ไม่โกรธง่ายเข้ากับคนอื่นได้ ถ้าเกิดเราปวดท้องหรือเราไม่สบายเนี่ย เพื่อนมา คุยด้วยเนี่ยก็จะหงุดหงิดใส่เพื่อนแล้ว เห็นไหมครับ คุณครูว่าเนี่ยก็จะ เป็นไงครับ ไม่พอใจเห็นไหม เพราะว่าจิตใจของเรา นะครับ ไม่แจ่มใสเนาะ ต่อไปภาพนี้อันนี้มีความสุขนะครับ ก็คือผู้ที่มีสุขภาพดีต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสบายใจไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะครับ อยู่ร่วมกับคนอื่น หรือว่าผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ได้ พอมาอยู่กับเพื่อนแบบปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้ อันนี้ เราต้องใช้การปรับตัวเข้าหาเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนแบบมาโรงเรียนไม่มีความสุข คือแบบคิดถึงบ้าน อยากอยู่บ้านอย่างเดียว ไม่อยากอยู่กับเพื่อน หรือบางคนอยากอยู่กับเพื่อนอย่างเดียว พอไปอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวทั้งสองอย่างเนาะ อยู่บ้านก็ต้องมีความสุข มาอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนก็ต้องมีความสุขนะครับ ต่อไป นี่มีความปลอดภัย นะครับ ข้อที่4 สุขภาพดีแล้วต้องมีความปลอดภัยด้วย สามารถดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนนนี่เราต้องรู้แล้วแหละ ว่าต้องข้ามตรงสะพานลอยหรือว่าทางม้าลายนะครับ หรือมีพฤติกรรมที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมนะครับ อย่างเช่นเราเห็นคนแก่เนี่ยกำลังข้ามถนนแบบ โหสายตาก็ไม่ดีเดินก็ช้าเราอาจจะจูงมือท่านข้ามถนน อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เมื่อกี้เป็นสุขภาพที่ดีอันนี้เป็นการปฏิบัติตน อันที่หนึ่งเลยสุขภาพร่างกายของเรานะครับ ต้องมีความสมบูรณ์ ซึ่งเราทำได้หลายอย่างมาก มาดูอย่างที่หนึ่ง อันนี้เลยหลายๆคนก็น่าจะทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ 5 หมู่นี้ก็มีหมู่ที่1โปรตีน หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่3วิตามิน หมู่ที่4แร่ธาตุ และหมู่ที่5ก็จะเป็นในเรื่องของไขมันนะครับ ตามรูปภาพนี้ ถ้าใครรับประทานครบ 5 หมู่ก็จะได้ทุกส่วนนะครับ และก็ดื่มน้ำประมาณ 6-8 แก้วนะครับเนาะ ดื่มน้ำเปล่านี่แหละ ไม่ใช่น้ำอัดลมนะครับ ก็ดื่มน้ำเปล่าวันละ 6-8 แก้ว ต่อไปข้อที่2 นี่ออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับ บางคนไม่เคยเคลื่อนไหวเลย ร่างกายแบบไม่ค่อยได้ขยับเลย กินเสร็จก็นอนนะครับ พอให้ยืนหน่อยให้วิ่งหน่อยก็เป็นไงครับ เหนื่อยง่าย เพราะฉะนั้นต้องเล่นกีฬาเป็นประจำนะครับ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะครับ ขับถ่ายให้เป็นเวลาเนาะ ไอ้เรื่องขับถ่ายนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างน้อยเราขับถ่ายวันละ1ครั้งก็ยังดีเนาะนะครับ ถ้า 3-4 วันขับถ่ายเนี่ยของเสียอยู่ในร่างกายเรานานเกินนะครับ เวลาเรากินอาหารทั้งผักผลไม้ เนื้อสัตว์ข้าวเข้าไปเนี่ยนะครับ 3-4 วันแล้วเรายังแบบไม่ขับถ่ายออก ซึ่งเขากรองของเสียแล้วพร้อมที่จะเอาของเสียจากร่างกาย แต่ร่างกายเราเนี่ยอาจจะรับประทานอาหารไม่ครบ5หมู่ หรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะครับ ลำไส้มันก็เป็นไงก็เหมือนเราอ่ะ เรากินเสร็จเรานอน ใช่ไหมครับ สรีระร่างกายก็จะเป็นไง น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าคนไหนกินและเล่นกีฬา หรือคนไหนแบบชอบกินประเภทผักผลไม้เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีร่างกายที่แบบน้ำหนักตัวเป็นไงครับ ถ้าใครกินเฉพาะหมูกรอบเนี่ยของมันๆเนี่ยแป๊บเดียวเลยเนี่ย ยิ่งเรียนออนไลน์ด้วยไม่ได้แบบ
ครูครับ ครูครับ
ไม่ อะไรครับชอบกินอะไรนะ
ผมน้ำหนัก28แล้วครับ
น้ำหนักขึ้นแล้วเห็นไหมครับ 28 แล้วเพื่อนบอก
ต้องลดแล้ว
นี่ต่อไปต้องอาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดนะครับ ตัดเล็บมือเล็บเท้า สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูแลร่างกายตัวเอง นะครับ ไม่สามารถมีใครมาดูแลได้ ล้างมือ7ขั้นตอนเนี่ย ล้างยังไงเราก็เรียนไปแล้วนะครับ แปรงฟันที่ถูกวิธี และก็ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยเวลาเราแบบซักเสร็จเราก็ต้องเอาไปตากแดดนะครับ ให้ แสงแดดเนี่ยฆ่าเชื้อโรคนะครับ ถ้าเราแบบ ซักแล้วไม่โดนแสงแดดเลย เวลาเรามาใส่เสื้อผ้ามันก็จะอับ พออับปุ๊บเชื้อโรคมันก็ไม่ตาย มันก็แอบอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ต่อไปข้อนี้น่าจะทำทุกคน สุขภาพจิตใจบ้างนะครับ ทำกิจกรรมและก็พักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำ อันนี้ข้อที่1เลย นี่ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบนะครับ หรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่าง ฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้ นี่อันนี้สำคัญมาก ตอนนี้เราอยู่ประมาณป.2 ป.3 นี่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ใครโมโหก็คือแบบตวาดเพื่อนเลย เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ นะครับ รู้จักให้อภัยคนอื่น บางคนแบบไม่ยอมเลยนะครับ ผมไม่ยอมใครทั้งนั้น ถ้าโมโหมา เพราะนั้นเราต้องฝึก เพราะว่าเราโตแล้วนะครับ เราไม่เหมือนป.1 หรือว่าระดับอนุบาลเนาะ เราขึ้นป.2 ป.3 มาต้องคุมอารมณ์ตัวเอง อาจจะนับ1ถึง10ในใจ หรืออาจจะเดินหนีก็ได้เนาะ หรืออาจจะฝึก การนั่งสมาธิก็ได้เนาะ ให้เรามีสมาธิขึ้นอย่างเช่น เดี๋ยวตั้งใจฟังคุณครูก่อนนะ บางคนแบบตั้งใจฟังไม่ได้ นะครับ คือฟังนิดเดียวนี่แบบไม่อยากฟังแล้วอยากคุยอยากเล่นอย่างเงี้ย เราต้อง ฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้ และก็ทำกิจกรรม นี่ภาพนี้อ่านหนังสือก็ได้ อ่านนิทาน ซึ่งหลายๆคนน่าจะทำอยู่หรือเปล่านะครับ ข้อนี้เนาะ ดูทีวี เมื่อมีปัญหาต้องพูดคุยกับผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่นะครับ เรามีปัญหาเรื่องอะไร นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนต้องแจ้งท่าน ต่อไป มีความสุขบ้างนะครับ คำว่ามีความสุขเนี่ย สุขภาพเราดีแล้วนะครับ เราปฏิบัติตนเนี่ยก็ดีแล้ว ต่อไปต้องดูแลตนเองให้มีความสุข ก็ต้องมีน้ำใจ นะครับ
คุณครูครับ
ครับ
หน้าไหนครับ
อ๋อ อันนี้สตาร์ทที่หน้าไหนนะ ต้องเปิดตามครูเนาะ ถ้าเราไม่ทันเนี่ยต้องดูสไลด์ครับ
อยู่ตอนนี้ 98แล้วครับ
โอเค เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนครับ โอเคนะครับ มีน้ำใจ นี่คำว่ามีน้ำใจนี่สำคัญมากนะครับ ซึ่งหลายๆคนแบบ อาจจะเหมือนว่ามัน พูดง่ายนะครับ ว่ามีน้ำใจแต่ไม่รู้ว่ามันปฏิบัติยังไง เนาะ และก็รู้จักการเสียสละ ไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็สำคัญ ต่อไป มีความเมตตากรุณานะครับ ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า บางคนก็ชอบบูลลี่เพื่อน เห็นเพื่อนทำไม่ได้ เพื่อนแบบ อ่านหนังสืออาจจะช้ากว่าเรา หรือเพื่อนมีความสามารถไม่เท่าเราก็ไปล้อเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือเพื่อน นะครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะทำไม่ได้ แต่เขาทำได้นะครับ บางคนแบบมีความสามารถ และมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป คือแบบ ไม่ยอมเลย ไม่ยอมที่จะช่วยเหลือใคร คือเก่งคนเดียว ไม่ได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะทำไม่ได้ แต่เพื่อนเราอาจจะทำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่อิจฉาเพื่อน บางคนอิจฉาเพื่อนแบบมีของเล่นได้ใส่รองเท้าได้ใส่เสื้อผ้าราคาแพงๆ แต่เวลาตัวเองมีปุ๊บ ตัวเองก็ อิจฉาเพื่อน เพราะฉะนั้นเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ดูแลช่วยเหลือสังคม ปลูกต้นไม้ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ต่อไปมาดูความปลอดภัย เราต้องไม่ประมาท มีสตินะครับ อย่างเช่นแบบจะเดินลงบันไดเนี่ย บางคนคิดสนุก เดี๋ยวไปสกัดขาเพื่อนนิดนึง หรือไปผลักเพื่อน นะครับ เพื่อนอาจจะตกบันไดลงก็ได้ หรือรู้จัก ระมัดระวังตนเองนะครับ จากอันตรายอยู่ตลอดเวลา จะทำอะไรเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย นะครับ ไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนคนที่ เราไม่รู้จักเนาะ เขาอาจจะมาคุยกับเราแบบตีสนิทกับเราแหละป่ะ เดี๋ยวลุงพาไปกินขนม หรือลุงพาไปเที่ยว บางคนก็แบบอยากไปเนาะ ทั้งที่ไม่รู้จักกัน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวตลอดครับ
คุณครูคะ บางคนถ้าเขาชอบกินขนมแล้วมีคนเอาขนมหลอกล่อมาแล้วเขาไปกินเผื่อ เขาจะใส่ยานอนหลับไปแล้วเราก็
ใช่เห็นไหมเพื่อน
ไปแล้วเราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
น่าเห็นไหมเพื่อนบอกว่าอาจจะโดนยานอนหลับเนาะ จับอุ้มขึ้นรถไปเลย และก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด เมื่อมีคนมาชวนนะครับ ให้ทดลองต้องบอกว่าไม่เอาครับ ผมไม่ อยากลองนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เห็นไหม และก็ทำตามกฎระเบียบของบ้าน โรงเรียนชุมชนสังคมนะครับ ว่ามีกฎยังไง ใครเปิดไมค์เอ่ย จะอธิบายแทนครูไหมต่อไปภาพนี้นะครับ ต้องจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ของเล่นในบ้านให้เป็นระเบียบนะครับ เรารื้อออกมาจากตรงไหนเราต้องเก็บเข้าที่เดิม เนาะ บางคนแบบไม่ชอบเก็บของ คือชอบแบบอยากได้ ของเล่นหรืออยาก ได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็พอได้ปุ๊บเล่นเสร็จก็ทิ้งไปเลย นะครับ ก็ไปทำอย่างอื่นต่อ เพราะฉะนั้น เราต้องจัดเก็บสิ่งของ ของเล่นนะครับ ให้เป็นระเบียบ เวลาเราจะหาใช้ก็จะง่าย เวลาจะเล่นก็จะหยิบจับได้ง่ายนะครับ นี่มาดูอาหารที่มีประโยชน์บ้างนะครับ ก็จะมี อยู่ด้วยกัน 3 ปอนะครับ เขาบอกว่า 3 ปออาหารที่มีประโยชน์ ปอที่ 1 ก็คือประโยชน์ ปอ2 คือปลอดภัย ปอ3 คือต้องประหยัดนะครับ ประโยชน์ก็คือประกอบด้วย 5 หมู่นะครับ ปลอดภัยก็คือสะอาด ไม่มีสารเคมีหรือว่าไม่มีสารปนอยู่ในเชื้อโรคนะครับ ประหยัดก็คืออาหารตามฤดูกาล ต้องดูราคาถูกและก็สดใหม่นะครับ อันนี้ 3 ปอ ต่อไปมาดู 3 สอบ้าง รับประทานโดยยึด 3 สอนะครับ อันที่ 1 เลยสงวนคุณค่า อันที่ 2 สุกเสมอ อันที่ 3 สะอาดและก็ปลอดภัย คำว่าสงวนคุณค่าคืออะไรครับ คืออาหารที่ปรุงแบบสุกใหม่ๆเลย ที่รักษาคุณค่าไว้ เราไม่ต้องรับประทานอาหารที่ค้างคืนนะครับ สุกเสมอก็คือที่ปรุงสุกอยู่ทั่วถึงนะครับ ไม่ปรุงแบบดิบบ้างสุกบ้างเนาะ และก็สะอาดปลอดภัยก็คืออาหารที่อยู่ในภาชนะที่สะอาด อาหารที่นำมาปรุงต้องสดใหม่ บางทีเราไปซื้อของเนี่ยแบบ อาจจะใส่โฟมหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องสังเกตด้วยนะครับ ว่าโฟมที่ใส่สะอาดไหม มีฝุ่นเกาะหรือแบบแม่ค้านำกลับมาใช้ใหม่หรือเปล่าเราต้องดูให้ดีนะครับ
คุณครูคะ
ครับ
โควิดมาจากการที่คนเขากินของดิบๆใช่ไหมคะ
อะไรนะลูก
โควิดมาจากคนที่เขากินสัตว์ดิบ
อ๋อโควิดใช่ไหม ตอนนี้มัน อาจจะเกิดขึ้นกับหลายสาเหตุนะบางคนก็เชื่อว่าเรากินอาหารสุกๆดิบๆนะครับ เพราะฉะนั้นโควิดมันกลายพันธุ์เป็นกี่สายพันธุ์แล้วถ้าเราสังเกตเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็มาได้อย่างหลายสาเหตุมาก อย่างเช่นรูปภาพนี้นะครับ อาหารที่
ครูเทพครับแม่ผมชอบกินแซลมอนสดมากเลยครับผมไม่ชอบ
อ๋อแซลมอนสุก อย่างภาพนี้นะครับ
แม่ผมครับแม่ผมชอบกินแซลมอนมากแซลมอนสด
ครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ
เหมือนกันเลยแซลมอนค่ะแต่หนูชอบกินแซลมอนแบบทอด
โอเคครับ อย่างเช่นภาพนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยปรุงสุก
แต่เราชอบกินแซลมอนแบบสดเราชอบกินแต่ของสุก
นี่ถ้าใครชอบของสุกต้องดูภาพนี้นะครับ
ผมชอบกินของสุกครับ
อันนี้คือปลอดภัยจากพยาธิและก็เชื้อโรคมาก เห็นไหมครับ มีไฟที่ร้อน
แต่ผมชอบกินขนมปังดิบครับ
อุณหภูมิร้อนมาก นะครับ อันนี้ก็จะมี
ผมชอบกินขนมปังที่มันไม่กรอบเลยผมชอบกินแต่ขนมปังที่มันนิ่มๆ
อาหาร โอเคครับ ต่อไป อาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะมี อาหารที่มีรสจัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดเกิน เปรี้ยวมาก เค็มมากนะครับ หวานมากเกินไป อาหารประเภทหมักดองนะครับ อันนี้ใครชอบของดองก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ก็ทานได้เนาะ นะครับ อาหารที่ไม่สะอาด แมลงวันตอม น้ำอัดลม ชากาแฟนะครับ ขนม หรือจะเป็นอาหารที่มีสีที่แบบมองแล้วน่ากิน มีสีฉูดฉาดนะครับ เช่นอมยิ้มเนี่ยชอบมากเลย มีหลากสีเนาะ อันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่นานๆทีรับประทานก็ ไม่เป็นไรเนาะ นี่มาดูอาหารหมักดองบ้าง ที่ไม่ควรรับประทานนะครับ ก็จะมีมะม่วง เห็นไหมครับ ที่ดองไว้อยู่ ส่วน
มะม่วงผมชอบกินมากเลยแต่ไม่ใช่มะม่วงดอง
อาหารประเภท ปิ้งย่างนะครับ จนไหม้เกินไป คือแบบบางคนชอบกินแบบไม่ไหม้แห้งๆเนาะแบบ จนกว่ามันจะดำแล้วสุกจนจะไหม้แล้วนะครับ อาหารที่ใส่สาร
อันนั้นมันขมอันนั้นเคยกินครับมันขมครับ
บอเนตนะครับ หรือน้ำประสานทองเพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ ลูกชิ้นไส้กรอกเป็นต้นเนาะ
ผมไม่ค่อยได้กินพวก อาหาร
นี่มาดูการหลีกเลี่ยงนะครับ ของใช้และของเล่นที่มีผลเสียนะครับ ของใช้ที่มีผลเสียก็ อย่างเช่น สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านโรงเรียนนะครับ บางครั้ง ก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ ของใช้ที่มีผลต่อสุขภาพก็จะมีที่หนึ่งเลย นี่ กำลังจะทดลองหรือประดิษฐ์สิ่งของเนี่ย ของใช้ที่มี ความแหลมคม มีดกรรไกรตะปูนะครับ จอบเสียมเนี่ยคุณครูให้เตรียมมา หรือของใช้ที่เกี่ยวกับไฟนะครับ ไฟฟ้า ไม้ขีดไฟเตาแก๊สนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง และก็ รู้หลักการ วิธีใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็อันตรายเนาะ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย สารเคมีอันตรายมากนะครับ น้ำยาขัดห้องน้ำนั่นแหละนะครับ ของใช้พวกนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ต้องล้างฟองออกให้หมด ผงซักฟอกพวกนี้ครับ ใช้แล้วต้องล้างมือให้สะอาด ไม่นำมาใช้แทนน้ำยาล้างจานนะครับ รูปภาพนี้เนาะ น้ำยาล้างห้องน้ำ ขณะที่เราจะทำความสะอาดห้องน้ำต้องสวมถุงมือรองเท้านะครับ หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เราต้องป้องกันไว้ก่อน บางคนแพ้เนาะ นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์และโทษนะครับ ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลาติดต่อกัน 1-2 ชั่วโมง นะครับ ไม่ใช้รับสื่อที่เป็นโทษและต้องรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณนะครับ ใช้งานด้วยความระมัดระวังรอบคอบ ไม่เปิดเครื่องทิ้งไว้เมื่อเราไม่ใช้งาน นี่อย่างเช่นเราเรียนออนไลน์เสร็จเนี่ยบางคนแบบไม่ปิดเลย ไม่พักเครื่องเลย เลิกบ่ายสามครึ่ง บางคนเปิดจนถึง4ทุ่ม5ทุ่ม นะครับ ถ้าเราใช้งานหนักเกินไปเครื่องมันก็จะเป็นไงครับ เครื่องอาจจะพังได้เนาะ
ร้อนร้อนด้วยครับ
ใช่เครื่องก็จะร้อน รองเท้าที่มีล้อนะครับ เราต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ นี่ต่อไปมาดูของเล่นบ้างที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับบางชนิดอาจทำให้เกิดอันตรายได้ มีขนาดเล็กเช่นตัวดูดน้ำนะครับเมื่อนำไปแช่น้ำจะเกิดการ ขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับหากเผลอกลืนเข้าไปนะครับจะทำให้ขยายตัวในท้องทำให้เกิดอันตรายได้เช่นกันอันนี้เคยเล่นไหมครับตัวนี้ ทันไหม ของเล่นชนิดนี้ครับ
ไม่เคยครับ
โหไม่เกินเลย
ที่เป็น โอเคครับที่เป็นสีสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่มีขนาดเล็กพอ ดู ตัวดูดน้ำเนี่ยเข้าไปแช่จะเกิดการขยายตัวใหญ่ขึ้นจะระเบิด
ที่ มีขนาดเล็กแล้วก็มีสีหลายสีแล้วใช่ไหมครับแล้วพอเอาไปแช่น้ำไว้หลายวันมันก็จะบวมขึ้นมา
ใช่ครับมันจะบวมขึ้นมา หรือจะเป็น อันนี้นะครับ ของเล่นอันตรายปืนอัดลมนะครับหากโดนร่างกายหรือโดนลูกตาเราเนี่ยเป็นไงครับทำให้ตาบอดได้เนาะ ของเล่นที่มีเสียงดังมากๆมีประกายไฟ เช่นดอกไม้ไฟประทัดนะครับ เพราะว่าเป็นอันตรายต่อหูเราหรือทำให้มือเราได้รับบาดเจ็บเราจุดแล้วเราโยนไปแล้วแบบเป็นไงครับมันไม่พ้นมือเราอาจจะระเบิดใส่มือเราก็ได้ หรือจะเป็นไอ้นี่ของเล่นที่มีสีฉูดสี อยู่ที่โรงเรียนเราก็มีใช่ไหมครับเนี่ยสีฉูดฉาดเมื่อเล่นแล้วต้องล้างมือให้สะอาด
มีอยู่ที่บ้านบอล
ใช่ครับบ้านบอลอาจจะมีสารเคมีปะปนอยู่นะครับหากใช้มือหยิบ จับอาหารสารเคมีอาจเข้าสู่ร่างกายเราได้
หน้าไหนครับ หน้าที่ 106
ตกนี้อยู่หน้าที่106แล้ว
จบเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีก็จะมีอยู่3ปออะไรครับเมื่อกี้ที่พูดไปปะอะไรบ้าง3ปอครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ประโยชน์ปลอดภัยแล้ว
ประโยชน์แล้วอะไรอีก
ป2ปลอดภัยป3แล้วก็ประหยัดครับ
โอ้โหเก่งมาก เดี๋ยวให้จดข้อที่1ลงไปนะครับรับประทานอาหารโดยยึดหลัก3ปอ
สมุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ในสมุดเดี๋ยวขึ้นวันที่ให้3ปอวันนี้วันพุธนะครับ วันที่เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครรู้วันพุธ
วันที่22ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเดือน
สิงหาคมครับ
เดือนสิงหาคมแสดงว่าเรียนคนละห้องนะเนี่ยเดือนอะไรครับ
กันยายนครับ
โอเคพศ
2564
โอเคครับแสดงว่าอยู่ห้องเดียวกันอยู่นะ จดลงไปครับ3ปอ อันนี้เราไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ หลักเนี้ย3ปอเนี่ย ต้องมีประโยชน์
คุณครูคะ
อันนี้เขียนในสมุดเหรอครับ
ครับผม3ปอ ว่าไงครับ
ตอนที่
เล่มนี้ใช่ไหมครับ
ให้
ใช่ครับเล่มเดิมนะเล่มเป็นสมุดสุขศึกษา
การเล่นเกมเบ็ดเตล็ดหนูตกแต่งเป็นครีบปลาฉลามเยอะๆเลยค่ะ
หรอเดี๋ยวรอตรวจช่วงปิดเทอมเนาะเอามาให้ตรวจ3ปอนะครับและก็อีกอันนึง3อะไรครับ
ถึงที่ผลผลิตแล้วนะครับ
3 สอ
3สอนะครับจะทันไหมเนี่ยคาบนี้
ผมว่าไม่นะครับ
สุเทพครับ ผมกำลังเขียนตรงรับประทานอาหารโดยยึด หลักสามปอครับ
โอเคอันนี้ซูมขยายให้เลยจะได้มองชัดๆเอา3ปอแล้วก็3สอนะครับ ก็ได้เป็น6ข้อพอดี นี่ถ้าใครอยากมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ3ปอก็คือต้องมีประโยชน์ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ ปลอดภัยก็คืออาหารที่แบบสะอาดนะครับไม่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ ประหยัดในที่นี้ก็คือแบบดูตามฤดูกาลนะครับว่า อย่างเช่น เราจะรับประทานทุเรียนเนี่ยเราต้องดูฤดูกาลทุเรียนที่มันออกผลมาครับในเดือนไหนเนาะ หา อาหารที่สดและใหม่
เขียนกรอบสี่เหลี่ยมไหมคะ
เขียนครับ3ข้อ และก็อีก3สอทันไหมเนี่ยตอนนี้46บ่ายโมงบ่ายโมง10น่าจะทันใช่ไหม ทันไหมครับ
น่าจะทัน
เขียนถึงคำว่าประโยชน์
โอเคครับ บางคนได้ประโยชน์บางคนได้ปลอดภัยแล้วบางคนยังได้แค่ วันที่นะครับ ขึ้นหัวข้อด้วยเนาะรับประทานอาหารโดยยึดหลัก3ป
คุณครูคะต้องเขียนเลข1จุดไหมคะ
ได้ครับ1จุดเนาะหัวข้อที่1ได้ ดูแล้วน่าจะได้แค่3ปอนะเนี่ยไม่น่าทันใช่ไหม3สอ 3สอคาบหน้าไหม เอาคาบหน้าเนาะ 3 สอ
ก็ได้นะครับ
เนี่ยเปรมบอกว่าคาบหน้าครับ <laughs> ใช่ไหมเปรมบอกว่าจาก6ข้อเหลือ3ข้อยังดีใช่ไหม
แต่ผมน่าว่าน่าจะ
ตอนนี้ผมอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
ครับ
โอเคแค่3ปอพอ เดี๋ยวจะให้นำเสนอเขียนเสร็จจะให้นำเสนอนะครับ